สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาต้มน้ำซุปค่ะพี่น้อง ค่ะ ได้โครงไก่มาสองโตค่ะ อันนี้ซื้อมา3 ดอลค่ะ สองตัว3 ดอล สองโครง3 ดอลเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็เตรียมไว้ค่ะ มีกระเทียมค่ะ สองสามกลีบเนาะ ทุบๆค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่ค่ะ เฮาก็ปอกออกแล้วก็ผ่าเคิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิใส่ประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะ น้ำเฮากำลังต้มค่ะ ค่ะ ที่แรกเลยก็ใส่น้ำค่อนข้างเยอะค่ะ นี่เป็นหม้อใหญ่เนาะ ค่ะ ก็เกินครึ่งมาจักหน่อย สำหรับไก่สองโตค่ะ เปิดไฟให้แรงเลยค่ะ ให้เขาฮ้อนไวๆเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เอานี่ลงไปค่ะ ถ้าเกิดว่ามีหัวไชเท้าเนาะค่ะเนาะ ก็ดีค่ะ ถ้าบ่มีก็บ่ได้ใส่ ก็ใส่แค่นี้แหละค่ะ หัวไชเท้าจะเฮ็ดให้น้ำซุปเนี่ยหวาน แล้วก็ใสสะอาดงามพร้อมค่ะ แต่ว่าเมืองนอกลางเทื่อเพิ่นบ่มีขายค่ะ อันนี้เฮาก็ซื้อมาใส่ค่ะ ค่ะ น้ำฮ้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ไก่ก็ลงไปค่ะ แล้วก็เฮาก็สิผ่อนไฟลงมาค่ะ ที่แรกต้องเปิดไฟให้ฮ้อนก่อน จั่งบ่เสียเวลาเนาะ น้ำฮ้อนแล้วลงไปเลยค่ะ ลงไป เอาลงไปเบาๆเนาะ ค่ะ หลังจากที่เขาเดือดขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำมันก็สิเป็นฟองขึ้นมา เฮาสิมาซ้อนฟองออกค่ะ แล้วสิคอยซ้อนฟองออก หลังจากที่เขาเดือดแล้ว เฮาก็สิผ่อนไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ ไฟบ่กลางเนาะค่ะเนาะ ลงมาเป็นไฟอ่อนเลยค่ะ ค่ะ ประมาณเลข นี่ก็เลข 3 ครึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็ปิดฝาแง้มๆไว้เนาะค่ะเนาะ ปิดไปแง้มๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็อีกประมาณ 10 นาทีค่ะ เฮามาซ้อนฟองออกค่ะ เฮาสิต้มไปอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เนาะค่ะเนาะ โดยไฟอ่อนค่ะ สิเคี่ยวเขาให้เขาออกน้ำซุปของเขาเนี่ยออกมาช้าๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็สิมาซ้อนฟองออกค่ะ เพื่อสิให้น้ำซุปเขาใสเนาะค่ะเนาะ เราต้องคอยซ้อนฟองออกประมาณทุก 10 ถึง 15 นาทีค่ะ จนกว่าเขาสิสุกเนาะ สิสุกหมายถึงว่าใส่ได้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ แล้วน้ำซุปเฮาสิได้น้ำซุปที่ใสแล้วก็แซ่บ เพราะว่าเฮาเคี่ยวด้วยไฟอ่อน น้ำซุปน้ำหวานที่ออกมาจากกระดูกสิออกมาแบบกลั่นกรองออกมาแบบซ่าๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เวลาเฮาเอาไปปรุงอาหารก็ได้น้ำซุปที่อร่อยอร่อยค่ะ หลังจากที่เฮาต้มเสร็จแล้วเนี่ย เฮาก็สิใส่กล่องไว้ค่ะ แล้วก็เข้าช่องแข็งไว้เนาะ เวลาเฮาเอามาปรุงอาหารก็เอาออกมาทีละกล่องค่ะ สำหรับในบ้านเนาะค่ะเนาะ สำหรับที่เฮ็ดขายเพิ่นก็ต้มเป็นมื้อๆ ไปเลย บ่พอก็ต้มใหม่อีก ค่ะ นอกจากไอ้กระดูกไก่แล้วก็ใส่กระดูกหมูนำก็ได้ค่ะ คันมีก็แล้วแต่ค่ะ หรือว่าจะใส่อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำซุปที่เป็นแกงซุปทั่วไปเนาะ แล้วก็การผัดผักค่ะ ถ้าเป็นน้ำซุปสำหรับเฮ็ดพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ต้องใส่กระดูกเนื้อ กระดูกเนื้อ กระดูกงัวก็แซ่บคือกันค่ะ หรือว่าสิเอาน้ำซุปพวกนี้ไปต้มก็ได้ค่ะ แต่ว่าหันมีกระดูกเนื้อ กระดูกงัวก็สิเข้ากันมากกว่าค่ะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หันอยากกินอาหารอร่อยทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ต้มไว้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้มบ่ยาก แต่ว่าใช้เวลาจักหน่อยค่ะ ก็ช้อนฟองออกสิละค่ะ เพื่อให้เขาได้มีเป็นน้ำซุปที่ใสสะอาดนั่นเองเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไปอีกค่ะ เฮาเฮ็ดทุกๆ 10 ถึง 15 นาทีค่ะ การปิดฝาเนาะค่ะเนาะ การปิดฝาทุกสิ่งทุกอย่างปิดประมาณนี้ค่ะ ต้องแง้มไว้ ต้องให้แบบมีลมออกมา มีช่องลมออกมาค่ะ เวลาเขาเดือด มันจั่งบ่พุ่ง การพุ่งนี่คือแบบว่ามันการปะทะกันระหว่างไอ แล้วก็ฟองที่เดือด แล้วก็ไปปะทะกับอาหารของเฮาเนี่ย หันเป็นผักจั่งซี้ค่ะ เป็นผักเป็นหยังจั่งซี้ มันก็สิข้างนอกมันสิเละเนาะค่ะเนาะ ข้างในมันก็สิแข็งค่ะ ก็สิบ่แซ่บ คันเฮาละปล่อยให้อากาศออกมาจักหน่อยนี่ จะเฮ็ดให้เขามีช่องระบายอากาศนิดนึง แล้วก็มีอุณหภูมิใต้ฝานี่นำ เฮ็ดให้กลิ่นของเขาบ่ออกไปทั้งหมดค่ะ คันเฮาเปิดจั่งซี้ ในการเฮ็ดอาหารเนี่ยค่ะ เปิดจั่งซี้เลย กลิ่นสมุนไพรต่างๆ เนี่ย มันก็สิลอยขึ้นมาค่ะ ลอยขึ้นมา ลอยหนี ความระอุ ความอบอ้าวนี่ มันก็บ่ได้เต็มที่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาก็ต้องปิดฝาแง้มๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นเทคนิคค่ะ เป็นเทคนิค เวลาปิดฝาไม่ใช่ปิด 100% ไม่ต้องปิด 100% ปิดประมาณนี่ล่ะ 90% นี่ล่ะ นี่ค่ะ แง้มไปแบบนี้ค่ะ เนาะค่ะเนาะ แง้มไปแบบนี้ บ่ว่าสิต้มแรงต้มค่อยต้มหยังประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็เฮ็ดไปทุกๆ 15 นาทีแล้วเฮาก็สิมาเอาลงแล้วก็รอให้เขาเย็นแล้วก็สิกรองค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำซุปเฮาก็ได้แล้วค่ะ เฮาสิปิดไฟแล้วก็รอให้เขาเย็นโตแล้วก็ตักใส่กล่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็สิตักใส่กล่องไว้ค่ะ เห็นว่าน้ำก็ใสแจ๋วเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็สิตักใส่กล่องเนาะ ค่ะ เตรียมกล่องไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ สิเห็นว่าเป็นน้ำเหลืองๆ อย่างน้อย น้ำเหลืองๆ นี่แหละค่ะ เป็นน้ำที่ออกมาจากในกระดูกค่ะ น้ำหวานของเขา ค่ะ เฮาก็สิตักใส่จนว่าแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็สิไปแช่ช่องแข็งไว้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสิเอาไปปรุงอาหารในมื้ออื่น มื้อฮื้อนี่ก็บ่ต้องแช่ก็ได้ค่ะ ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ กล่องหนึ่งก็ประมาณหนึ่งครั้งต่อการปรุงอาหารเนาะค่ะเนาะ เวลาออกมาก็มาละลาย แล้วก็จั่งสิใส่ผัดหรือว่าเป็นซุปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เตรียมไว้หลายกล่องอยู่ค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามชมค่ะ ลองไปต้มดูนะคะ แล้วก็จะได้อาหารที่อร่อยทุกมื้อเหมือนกับร้านอาหารนะคะ เพราะว่าร้านอาหารเขาเนี่ยสิต้มทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังอาหารเขาจั่งแซ่บกว่าเฮ็ดอยู่บ้าน เพราะว่าเขาต้มน้ำซุปไว้ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพพร้อมค่ะ น้ำต้มกระดูกค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พ้อกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ